ใจวันนี้ปรุงสิ่งและอร่อย แต่ฉันลืมเธอไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ที่เราคนอยู่ไหนเนี่ย วันนี้หัวเราะใช่ไหม
ใช่
อืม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 เจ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  เดี๋ยวทำเพลงให้ฟังปะเนี่ย
ได้
เจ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  นะเธอดูแลตัวเองให้ดีโชคดีนะเธอ แต่ฉันลืมเธอไม่ได้จริงๆ
จบ
หนูไม่ร้องตั้งแต่ต้น ออกมาได้แล้ว ออกมาจากเธอได้แล้วเห็นเธอมีความสุขแล้วก็ไม่ค้างคาเลย ลืมเธอได้แล้วอยากลืมก็ลืมได้แล้วเพราะเธอไม่จำอยู่แล้ว ว่าเคยรักกันแค่ไหน ภาพของเรา มันยังเจ็บฝังใจ ต่อให้ลบบอกไป ก็ลืมไม่ได้สักที ขอให้เธอ ออกไปกับเขาได้ดี โปรดลืมฉันคนนี้ไม่มีอะไรให้คิดถึง คนอย่างฉันโดยรักเธอมาแค่ไหน โดยฝืนใจเท่าไหร่ ก็เป็นได้แค่ขี้แพ้ คนเดิมอยู่กับเขา ก็ขอให้มีความสุขนะเจอดูแลตัวเองให้ดีโชคดีนะเจอ แต่ฉันเธอไม่ได้จริงๆ แต่หนูร้องผิดท่อนหนึ่งอ่ะหนูแบบแปรรายอ่ะ
<laughs> แล้วแล้วเห็นมาดีวิ่ง เข้าไปหาลุงโอ๊ตปล่อยพลังใส่ลุงโอ๊ตเลย
อยาก บึ้ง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 
ลุงโอ๊ตบอกโอ้ยแรงมาก
แล้วลุงโอ๊ตบอกว่าอะไรนะเข้าสิงอะอะไรเข้าสิงนะ
อะไร
ลาบูเข้าสิง
โอ้โหแรงมาก
เข้าสิง
เสร็จแล้ว
สวัสดีกันสิ
ลุง ลุงโอ๊ตบอกว่าปีหน้ามานะไปร้องเพลงคู่กับลุงโอ๊ตนะ
ใช่
แล้วมาดีเป็น
สนุก
ก็ร้อง วันนี้หัวเราะอร่อยเลย
แล้วอร่อย
ดี
ดี โอ้ใจดีโอ้ใจดี อากงหน้าเด้งหนึ่ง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 
ออกหน้าเด้งดึง มาดีนุ่มนิ่มมาดีนุ่มนิ่ม
มาดีนุ่มนิ่มมาดีนุ่มนิ่มมาดีนุ่มนิ่ม
มาดี <laughs>
แต่ตอนนี้ไม่นุ่มนิ่มนะกระดูกเต็มเลย
เออกินน้อยอะ กินเยอะ
อ้ำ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 ระบายนม
ๆอ้ำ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 
ถูกไหม เออถูกต้องใช่ไหมพักด้วย
ถูกต้อง
ถูกไหมแล้วก็ไข่ ถูกไหม
ถูกจ้า
แล้วก็ผัก ถูกไหมแล้วก็จอจานฮะ กินจอจาน
<laughs>
จะ
โต
จะจำเมื่อวันตอน
โต โตขึ้นนะมาดีแต่งเพลงเองได้เลย
ไป รู้ความ
เพราะแต่งเพลงได้หลายเพลง
จริงยังไงจะเป็นอย่างไรเป็นหินสีขาว
และหินวิเศษ
ใช่ มีพลัง มีแต่พลัง ของมาดีใช่จ้ะ จ้าจับไปมั่วเลย
ใส่พลังความรักเข้าไปเหรอลูก
ค่ะ งัดข้อกัน
ไม่เอาสู้กันก่อน
นี่จะทำแล้วสิ
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไม
หนูทำแล้วหนูจะทำแล้ว
เอา แพ้เลย
โอเค งัดข้อ ไม่ดีต้องงัดทางไหนทางนี้ใช่ไหม
มาดีต้องกดอากง
อ๋อ อากงต้องกดมาดีใช่ไหม
ใช่
อืม มาดีแรงไม่เถอะ เย่
เฮ้ย
ฮะ
นอนเมืองเหรอ
จนเองนะ
<laughs> เดี๋ยว
เจ้าสวรรค์ภูมิสีแต่นี่หนึ่งงานก็อยู่ช่วยด้วยช่วยด้วย
แพ้แล้ว
แพ้แล้วแพ้แล้ว รอมารอแยบมาลงมารุบดาววับตุ๊กตาวูบับปุบดาบูข้ามือนี่นี่จะกันจ้ะ
กำลังบินอยู่
โอ้เยอะ
จะลงแล้วมั้งนะ
นี่ใช่โซนนะ ค่ะบ้าแดง
ให้แม่เก็บไว้เลย
คืออะไร
ซื้อขนม
ขอบอากงก็ขอบคุณด้วยนะครับ
ก็ ที่ว่าพี่ขอบคุณใช่ไหม
ใช่ ที่บอก
ขอบคุณค่ะป้าแดง ขอบคุณค่ะคุณลุงลุง กันดูอะไร
มาอยู่อเมริกาแล้วก็มาเที่ยวเมืองไทย
ใช่ก็มาเที่ยวอเมริกามาอเมริกาก็มาเที่ยวไทยมาไทยไทยก็คุยกับกงในวันนั้น
เออถูกต้อง เต็กเต็กเต็กเดี๋ยวเสียฟัง ตอนนี้มาดี จะไปเที่ยวอเมริกา
ไม่ใช่จะมาเที่ยวไทย
ไม่พออยู่อเมริกาเสร็จอีกสัก
หนึ่งวันเรากลับมา
เฮ้ย
หนึ่งวันเรากลับมาหนึ่งวันเรากลับมา
โอ้ วันต่อวันเลยเหรอ
ใช่วันต่อวัน
มาเมืองไทย อีกปีนึงก็อเมริกา ไปอยู่กับพ่อ
วนไปเรื่อยๆ
ใช่วนแล้วก็มาอยู่กับอากง โอ้ย
ไม่มีวัวกัน
ปิดหมวก ปิดหมวกก็ไม่เห็นดิ
โอเคน่าจะอันนี้น่าจะเป็นสาย ยังไม่ออกเลยอ่ะน่าจะเป็นสาย มันใหญ่ นี่ สายละ น่าจะ ลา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 
请注意，根据泰国民航局的规定，备用锂电池、移动电源、充电宝等禁止托运，只要随身携带上飞机的乘的值机柜台。谢谢。
お知らせします。タイ民間航空の規定に基づき、予備のリチウム電池やパワーバンクは自宅手荷物としてお預かりできません。機内へのお持ち込みを必要とされるお客様は、チェックインカウンターで航空会社担当者にお申し出ください。ありがとうございました。 안내 말씀드리겠습니다. 국내 법률 및 국제 기준에 따라 예비 리튬 배터리나 보조 배터리는 위탁 수화물로 반입할 수 없습니다.
โอ้ยโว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 ย
เจอแล้วเหรอ อากงกาโก
มาดีมามัดผมเลย ฟ้าหนาวเหรอ
ทุกคนเลย
มีทุกคนเลย
ผมมาเลยแม่
อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย
หัวผมมาหน่อย
หนูมายื่นหน้าขึ้นไป
ถ่ายรูป Happy birthday เอ้ยเมื่อวาน เมื่อวันเกิดอยู่เนี่ย
ยัง
มาดีมอง
ยังยังยัง
มาดี
มาเที่ยวเมืองไทย อเมริกา ปีต่อปีไปเที่ยวกันไปไปเที่ยวกันมา
มานะ โอ้โหกอดจริงโอ้ รักจังเลยเนาะ
เอ้ยนี่เด็กน่ารัก
โอ้ยขาไม่ไหวแล้ว
ดูเด็กดูเด็ก
เออเดี๋ยวเด็กน่ารักเด็กน่ารักออกไม่ได้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
อ่า
โอ๊ยหน้าแม่
อย่าปิดสิ
กำลังจะไปแล้วลูกอย่าเล่นได้ไหม บ๊ายบาย
ไปเที่ยวอเมริกาแล้วกลับมาเมืองไทย
เอามาละหนึ่งวัน
เออไปหนึ่งวันพอ
แล้วไป
เออไปหนึ่งวัน
เพราะเพราะ เพราะไปถึงอเมริกานะ
เอาที่นี่สี่เดือนได้ไหมอ่ะ
อยู่มาสี่เดือน
นี่อยู่สี่เดือนแล้วไปไปถึงอเมริกานะ แล้วก็ พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ กลับมาดูสากลนะ
เด็กเลย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หนูหนูใช้ไอ้แผ่นเครื่องใหม่
ครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพระอวยพรพระคุ้มครองเออนะ เออ ไม่อยากกลับ
อ่ะบ๊ายบาย
ไม่อยาก